สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแจ็คกี้กับเกโอนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นลูกบอลนะคะที่ซื้อของเล่นมาใหม่เนาะแล้วก็ที่สนามหญ้านะคะ นั่นก็คือตรงที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีสวนไวน์เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีสนามที่เขาปลูกหญ้านะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะขายเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปเล่นลูกบอลกันที่ซื้อมาใหม่นะคะ เราจะไปลองกันค่ะ ลูกบอล จะยาวประมาณเกือบเอ่อแปดสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีลูกบอลสีส้มนะคะเอ่อตัวนี้ก็จะมีตัวจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ลูกบอลเนี่ยเราจะซื้อเพิ่มนะคะ อีกสองลูก เพราะว่าบางครั้งมันหายนะคะ ก็คือหาไม่เจอนั่นเอง เพราะว่ามันไกล อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกันค่ะ นี่เลยนะคะ ไปแล้วนะคะทำไมต้องให้น้องร็อตไวเลอร์เนี่ยเล่นลูกหมา เล่นลูกหมา เล่นลูกบอลนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือว่าเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวบ่อยๆเนาะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกครั้งค่ะ เราจะโยนนะคะ โยนหรือว่าแกว่งเนาะ เพราะว่าไม้ตัวนี้นะคะ จะช่วยโยนลูกบอลเนี่ยไปไกลมากเลยนะคะ ทุกคน แบบไกลสุดๆเลย แล้วน้องหมาเนี่ยก็จะได้วิ่งนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนั่นเองนะคะ นี่ไงไปแล้วนะคะ นี่เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะคะ เราจะเรียกกลับมาเนาะ ชอบนะคะ เกโอเนี่ย หรือว่าน้องร็อตไวเลอร์เนี่ยชอบมากเลยค่ะ ชอบเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะ โอเค โอเค อ่า เนี่ยรอบที่สามแล้วนะคะ เราก็จะโยนไปแกว่งธรรมดาค่ะ ก็คือโยนธรรมดานะคะ อ่า ตัวนี้มา เดี๋ยวจะเอาไปโยนใหม่ ไม่อยากให้นะคะ ไม่อยากให้
Nein.
ก็เตรียมตัวค่ะ ให้นั่งก่อน แล้วก็จัดไปเลยค่ะ
อือ
ปึ๊บ วิ่งเลยค่ะ วิ่งเร็วมาก โอเค วันนี้อากาศดีนะคะ เราก็จะเดินไกลกันหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเขาต้องเคลื่อนไหวนะคะ เพราะถ้าอยู่บ้านเฉยๆก็เหมือนคนเนาะ ถ้าไม่มีอะไรทำก็เบื่อนะคะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า langweilig นะคะ
Geo? Geo bring.
โอเค ตอนนี้ก็ได้มาละ
Geo bring.
อ่ะ เดี๋ยวลองให้เขาปล่อยดูสิ
Bring aus. Geo
ไม่อยากให้นะคะ
aus.
เดี๋ยวเราจะลองสั่งให้เขาปล่อย
Aus. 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 Geo. Werfen.
อ่า ไม่อยากให้ เดี๋ยวก็ให้ค่ะ
Aus.
เดี๋ยวก็ให้ ต้องให้นะคะ
Aus Schatz.
ไม่ให้ไม่ได้ อือหือ เห็นไหม พอเรา เอ่อ พาเขาฝึกบ่อยๆนะคะ เขาก็จะปล่อยแล้วก็ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าเอาใส่ปากอีกรอบเนาะ อันนี้นะคะ ทูตัวโยนลูกบอลเนี่ย
Ja.
สามารถเราไม่ต้องก้มก็ได้นะคะ สามารถที่จะเอาไม้เนี่ย หรือไม้โยนลูกบอลเนี่ย เก็บลูกเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องก้มนะคะ สำหรับใครที่ก้มแบบยากนิดนึงเนาะ โอเค เกโอเนี่ยชอบมาก ชอบลูกบอลนะคะ แต่ก็แล้วแต่เนาะ น้องหมาแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องหมาบางตัวอาจจะไม่อนุญาตให้เขาเล่นลูกบอล อันเนี้ยดูนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดู
Aus.
อันเนี้ยเราก็จะเก็บขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบไม่ต้องก้มเลย สบายมากนะคะ เดี๋ยวเราจะรอก่อนนะคะ รอ รอให้แบบ เราต้องมองดูก่อนนะคะว่ามีคนหรือเปล่า ถ้าเกิดมีคนเราก็ไม่โยนอะเนาะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เราอยู่ที่สูงที่สุดของภูเขาเล็กๆนะคะ มองลงไปบางครั้งมีแกะด้วยนะคะ มีคนมาปล่อยแกะด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้อีกแล้วนะคะ ที่สนามนะคะแล้วก็จะโยนนะคะ
Spielzeug such.
ลองดูนะว่าเขาจะวิ่งได้ไกลไหม
Such Spielzeug. Bring. Hier, werfen.
อ่า อันนี้ไปเก็บลูกบอลมา
Aus.
เอ่อ วิธีเก็บก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ so, เราจะโยนลองดูเนาะ อัพ วิ่งเร็วมากเลยทุกคน แบบได้เคลื่อนไหวดีมากเลย เดี๋ยวก็มานะคะ กลับมา เราก็จะโยนหลายๆครั้งนะคะ
Was willst du?
รับรองได้ว่าเหนื่อยแน่ๆค่ะ หรือบางครั้งเราก็จะปั่นจักรยานกัน อ้าว วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลย <laughs> โอ้ ไกลมาก โซ เกโอก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เริ่มไม่มีแรง เราโยนอยู่ประมาณ สักประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนะคะ ลูกบอลตัวนี้ดีมากเลย เหมือนปั่นจักรยานเลย เหมือนก็คือเวลาเราว่างเนี่ย เราจะพาเขาไปปั่นจักรยานนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยออกกำลังกายหรือเคลื่อนที่ไม่ให้เขาอ้วนเนาะ ถ้าเขาอ้วนมากนะคะ ข้อหรือว่าขาของเขาเนี่ย มันจะลำบากนะคะ เวลาเขาโตขึ้นข้อของเขาหรือว่าเขาอาจจะเดินไม่ได้ ถ้าเขาเดินไม่ได้มันก็เป็นภาระของเราใช่ไหม เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ คงจะเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนของเล่นตัวนี้นะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ลองหาซื้อดูในใน Amazon หรือว่าที่ตลาดดูนะคะ Tschüss!